ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมาม่วงนะฮะ Purple Dog นะฮะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมคนเดิมนะฮะ ต่อไปที่ผมจะไม่ทำเป็นรายการแล้วเว้ยทำเป็นแบบ ลงคลิปกันนะฮะ ตอนแรกผมว่าจะถ่ายตั้งแต่ตอนที่ลงมาจากรถกระบะนะฮะแต่ว่าเขินนะ นำมันก็สาวนะฮะไม่กล้าทำตัวบ้าๆบอๆวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ คุณนัทเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็จะเป็นการตกปลาเนาะตอนแรกก็จะไปเขื่อนเว้ย
อืม
แต่เขื่อนมันปิด ก็เลยต้องมานั่งตกก็เป็นแบบบ่อตกปลานะมันจะแบบสี่เหลี่ยมไปใช่ไหม มันจะมีหลายบ่อนะบ่อนี้นะฮะบ่อนู้นบ่อนู้นนะฮะ นั่งแยกๆกันแล้วก็ตกกันนะฮะ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูนะว่า ตกได้กี่ตัว นะครับ อย่างนี้เขาเช่าใช่ไหมครับ
ใช่
เช่านะครับ เขาจะเช่าเป็นแล้วก็ตกนะครับ อย่างนี้ตกเอากลับบ้านได้ปะ แบบตกเอากลับบ้านอะไรเงี้ย
ได้หมด
ได้หมดนะ
ได้หมด
โอเคเดี๋ยวผมขอเซตของก่อนนะครับ
เหมือนพี่บาสรีบอะ
ก็ประมาณนี้เนาะอันนี้
รีบมากใช่ไหม
ใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับ นี่ใครไม่รู้มันเป็นอย่างนี้ เห็นปะ เนี่ย ไส้เดือนไปเป็นแล้วเว้ย หดขึ้น
นั่งไปนั่งก้อนหินเลย
ใช่ไหม
นั่งก้อนหินข้างหลังนี่
มันมีคนมาตกนะครับแยกกันตก <coughs> วันนี้มาทำนะครับ
อ๋อมาตกปลาครับ
<laughs>
แต่ที่เราเห็นเราเห็นแล้วมีสองตัว
สองตัว
ซูมไปที่นะมึงซูมไปที่ ลอยนู่นตัวนึง
<laughs> นะสองตัวนอนขาวๆนะ <laughs> แล้วก็ตัวฝั่งนู้นนะ ยังไม่ตกเลยโผล่มาสองตัวแล้วนะฮะ
เอาฝาปิดกระป๋องให้ด้วย
คนนี้มาทำอะไรนะครับ คนนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาทำอะไรมากิน
มากิน
มันเล่นกระถาก่อน
แต่
อันนี้ก็ทำการ
พูดถึงเราน่าจะไม่นั่งได้นะ
วางเบ็ด แล้วนะฮะ
เล่นกระถาเล่นกระถา
รู้เดี๋ยวกิ้งที่ผ่านมากิ้งหมดเลย
กิ้งไปไง กิ้งเป็นลูกขนุน
กว้างนะไม่ใช่ไม่กว้างนะ
มันเลือกตรงนี้ไอ้นัดแดดมันส่องเต็มหน้าเลยแล้วเนี่ย
มันประมาณ กี่ไร่เลยวะเนี่ย
ตกอย่างเงี้ย
ก็ออมมาตรงเนี้ย คล้ายๆคลิป EP เก่าเลยนะที่แบบลากปลาบ่อประมาณนี้เลยนะ
อ้าวเชี่ยมันปลาไม่กินวะ
เอาเพิ่งลงให้มันให้กินหรือมัน
มันเป็นปลานิลมันปลานิลมันกินปลาหน้าดิน
ตะกั่วนะลูกขนาดนี้มันก็ถือว่าดีนะ
ถอยรถมานี่ก็ ที่สำหรับลงนะฮะ ของวันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ
แม่
ไม่ต่อ
ใส่แมส
แล้วสายกระถิ่นนี่มันมอง
อยู่กับสมาชิกเดิมเลยนะคลิปที่แล้ว
ใครครับ
ก็แค่สมาชิกเดิมไง
ใครอ่ะ
ไปแล้วนะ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 
ไปที่ไหน
ไปแล้วนะ
ยังอยู่
ยังมันยังไม่ได้กัดเลยมาตอดเฉย
มันจะรีบกลับขนาดนี้
แล้วสายแล้วห้อยมาหมดนะ ปิดตาเถอะ ผมจะพาไปถ่ายในน้ำนะครับว่าในน้ำมีปลาอะไรบ้าง
ตามแล้ว 102 คนแล้วนะมึง
เราจะเริ่มจากการดำลงไปนะฮะ
วันนั้น99วันนี้102 คน
เฮ้ย 105แล้ว
ตอนนี้105แล้วนะเว้ย
ผู้ติดตาม105นะฮะขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ อาจจะไม่เยอะแต่ก็ เยอะ100 คน
แต่กูเห็นสายอยู่นี่
ก็นั่นแหละเห็นไหมนะมันตอดอยู่นะ
เฮ้ยธรรมดาเราต้องคุยคนเดียวเป็นยูทูบเบอร์
ไอ้ต้อมดังระวังเขาด่านะเขายิ่งตกปลา
เออใช่แต่ดูเขายิงเงียบๆนะฮะการตกปลาเป็นอะไรที่ต้องใช้สมาธินะฮะ ถ้าว่าตกดังนะเขาคว้างนะมาใส่นะ
ไอ้นัทแม่งนั่งตรงนี้แม่งแดดส่องหน้าเลยน่าจะไปนั่งตรง
ถ่ายหมดทุกคนอะ โอเคนะฮะก็รอ
ไอเนยมันก็นั่งบนนี้ดิเนย
เดี๋ยวจะไปดูความคืบหน้าทุกคนปะโอ้โห
ไปเข้าตรงนู้นเลยนะ
คือเมื่อกี้งูอนาคอนด้าทุกคนนะปะ
ต่อแล้ว
ประมาณ 3-4 เมตรอะโดดมาเมื่อกี้นะใช่ปะ
ไอเนยนั่งบนก้อน
คือ
เดี๋ยวตก นั่งดี
ใช่ปะปลาขึ้นใช่ไหมเด็กหัวขาวเลย โอเคนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเนาะผมตั้งเสร็จแล้ว อุ้ยเชี่ย เกือบร่วงเดี๋ยวเซียนนัดเราจะนั่งตรงนี้นะฮะเพราะว่าเขาเอาเบ็ดลงเลยเว้ย แล้วก็ต้องรอนะฮะการตกปลาเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลานะ ไม่ใช่แบบโยนปุ๊บไม่ใช่ปลากินเลยไม่ใช่นะฮะ โอเคทุกคนไปกันป่ะนะไอ้ตรงศาลาแดงอ่ะ เราจะขึ้นไปกันนะครับ ไป let's go โอเคนะเราเดินมาถึงแล้ว ทุกคนที่โคตรสูงอ่ะ เมื่อกี้ผมเห็นปลาฉลามมาตรงนี้ตัวนึงอ่ะแต่มันน่าจะลงไปตรงกลางบ่อนะ มันก็ไม่ค่อยสูงนะ แบบอยากแบบถ้าไม่ถือว่าเป็นบ่อตกน้ำผมกระโดดลงไปเลย แบบกระโดดลงไปงมหาปลาในน้ำอ่ะ
นัดตามมันซูมไปหาลุงเสื้อดำชุดดำนะไม่ชอบลุงไม่ค่อยได้ปลา ลุง
ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
อันนี้เผื่อบางคนไม่รู้นะมันคืออะไรครับอันนี้
เหยื่อปลาครับ
มันประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ขนมปังแล้วก็ลำครับ
ขนมปังและกะหล่ำนะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ
มันเป็นเหยื่อครับ ถ้าไม่อยากรู้อะไรที่ลึกไปกว่านั้นไปหาลุงชุดดำนู่นครับนั่งอยู่
โอเคครับผม
ไม่ตก
อันนี้น่าจะเป็นของคนที่มาตกรอบที่แล้วนะเพราะว่า
ขำหน้า
มันวางอยู่บนนี้
ขำในนัดนั่งไอเนยเดี๋ยว
โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของอุปกรณ์ในการทำอุปกรณ์
แม่
อุปกรณ์ในการจับปลานะฮะ
เฮ้ยกินแล้วกินแล้ว มาวะมาวะ
เฮ้ยลุงได้ลุงใช่ไหม คือมาวะทุกคนดูดิ
มึงว่ามันติดไหม
เฮ้ย
ไม่ทิ้งแต่มันยังไม่กัด
<laughs> โอเคนะฮะอุปกรณ์ในการทำต่อมันจะมีทางด้านของสวิงนะฮะตัวนี้ก็เอาไว้จับ เห็นปะ
ลงตรงไหนได้บ้างอ่ะ
มันลื่น
นี่ก็ไม่ดูไม่รู้เลยป้าสอนนี่ไม่รู้เลย
รีวิวตะขอให้คนดูหน่อย อันนี้ใช่เป็น
เนี่ยกิฟตัวแค่นี้เนี่ย เนี่ยพี่บัส กิฟตีปลา อุ้ยได้ ได้เลย เขาปิดกี่โมงวะ
ต้องไปเที่ยวเป็นเพื่อนกูหน่อย
มีปัญหา <laughs> โอ้เกิน เดี๋ยวผมพาไปดูรีวิวด้วย ผมจะพาทุกคนไปรีวิววิธีการเยี่ยวในป่านะฮะว่าเวลาการเยี่ยวเนี่ยเขาต้องเยี่ยวไงนะ
อันดับแรกเราต้องมองก่อนว่าเราจะไปทางไหน ครับเราต้องดูก่อนทำเลที่เราจะไปเนี่ย มีคนไหม
ทำเลที่จะเข้าไปเยี่ยว
ใช่ครับเราต้องมองก่อนครับ
<laughs>
อันดับแรกต้องมองซ้ายมองขวาก่อน
อันนี้สอนสำหรับคนไม่รู้นะฮะว่าเวลาจะเยี่ยวนะต้องทำไง
ถ้าไม่มีคนปั๊บต่อไปนะครับเราต่อไป
ก็จะเข้าไปนะฮะ
อะไรที่ไม่จำเป็นอย่างเงี้ยเกะกะเราเพื่อคนที่จะมองฝากไว้นะครับ เรายกมือไหว้หนึ่งทีนะ ที่นี่ครับ
ถ่ายอะไรก็ไม่ได้ ลงได้ยังลุง ลุงเงียบนะฮะ
ยัดบทเขาเลย
อย่าเพิ่งไปกวนลุงลุงปวดหลัง
ลุงปัญหา
ดูไอ้มิกได้ไอ้มิกเที่ยวมา
เฮ้ย กูกลับมานะฮะดูดิ
ปั๊บเดียวลุงบอกควักลูกตาลุงไป
ต้มใส่ปูอัดเลย ไปกินคนเดียวเป็นแค่
ปลาก็ลอยมาไกลๆนู่น
อยากจะบอกว่าคลิปนี้ผมก็มีส่วนร่วมนะฮะบางคนอาจจะไม่เห็นหน้าผม <coughs> เสียงแหบเฉยเลย บางคนอาจไม่เห็นหน้าผมนะเว้ยแต่ผมอยู่จริงๆนะผมเป็นคนถ่ายเว้ย คือช่วงนั้นผมไม่ค่อยได้ถ่ายตัวเองลงด้วย คือแต่ก่อนอ่ะมันจะมีตากล้องเว้ย
อืมตะบึ้ง
ทุกวันเนี้ย
เอาใหม่
ทุกวันเนี้ยผมถ่ายเองนะครับถ่ายเองตัดต่อเอง
ตากล้องไปไหนครับ
นั่นแหละถ่ายเองตัดต่อเองนะฮะพูดเองเว้ยคือไม่มีสคริปต์ไม่มีห่าอะไรเลยแบบเดินมาถ่ายงงๆไปเลย
ไม่มีอะไรทั้งนั้นอะไรก็ไม่มี
ใช่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยแฟนก็ไม่มีนะ
เปิดเพลงเหี้ยฟังแล้วง่วง
รออย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
เอานึกว่านัดติดแล้ว
นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งแต่ยิ่งใหญ่มันก็เห็นไหมเนี่ยดึงตัวเดียว4 โล
พักเดียว
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส ใช่เลย
อะไรจิตหัวมันเนี่ย
ถ้าจะบิณฑบาตตอนนี้ก็
โทรมา
บิณฑบาตตอนนี้ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาบอกว่าเนี่ยเขาจะพูดละอะไรก็ไม่รู้ ด้านพงโทรมาเนี่ย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างสระเลยนะฮะ
โทรมาตอน4 โมงรอบโทรมาตอน3 โมงรอบ
นี่อุปกรณ์ต่างๆเนาะ
เนี่ย
ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
หลอกไม่ได้จริงเลย
ตกปลา
เนี่ยมึงเอาเหรียญคุณมาป่ะ มึงต้องพกติดตัวไว้ตลอดนะ มา กูถ่ายอยู่
ปลาอะไรวะเธอ
ไซส์อะไรไม่รู้นะครับแต่เซียนเบ็ดบอกไซส์คอนะครับตอนนี้
จะว่าไหม ปลาจีนนะ
จีนที่ไหนอยู่ไทยครับ
นี่จังหวะนี้ได้จริงมุกนี้
ประวิตร
ปลาอะไรวะ
ประยุทธ์
ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะฮะตอนนี้ก็
ต่อมีอยู่สอง
จะ6:30ตอนนี้ก็จะ6:30แล้วนะฮะ
โคราช
ได้มาหนึ่งตัวนะ
ในกว้างก่อนแล้วกว้างเลยต้องกว้างนี้
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีเปล่า
ไม่ถึง
ก็มันเป็นแบบนี้มันจะถึง
ลองดิ
ทุกคนเห็นปลาปะ
ถ้าหนูถึง
กล้องน่าจะไม่เห็นนะ
ถ้าเนยถึงกันเนยก็ชนะอ่ะดิ ถึงหรือเปล่า
มาวะ
ว่าน่าจะไม่ถึง
ใช่มันต้องไม่ถึง
ปลามันกินแค่เหยื่อแต่มันไม่ยอมรับตะขอนะครับ
ใช่ไหมไม่ถึง
เมื่อกี้มันเกือบจะลง
รอดูต่อไปแล้วทุกคน
มันก็ไม่ถึงไง
ก็ตอนนี้ก็1 ทุ่มแล้วนะฮะทุกคนโอ้โหทุกคนโอ้โห ลุงก็ตกไปแล้วนะเมื่อกี้นะ
แล้วเหรอครับ เอารถอะไรมากันครับเนี่ยพักอยู่ไหนอยู่ที่ไหนกันครับ อ๋อครับ
บอกคนดูนะตอนนี้เกิดอะไรขึ้นมาตอนนี้
อ๋อตอนนี้ประสบปัญหายุงชุมครับ เราจะอยู่กันไม่ได้ก็ยุงไล่นี่แหละครับ
ตอนนี้เก็บของหมดแล้วนะก็ต้องกลับกันแล้วนะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะครับผม
สำหรับคลิปนี้บางคนถามว่าได้อะไรนั่นน่ะสิผมมาผมยังไม่รู้เลยว่าผมได้อะไร ฝากติดตามน้องๆหนูๆที่ชอบตกปลาด้วยนะครับ
ได้ไหม
ได้ความเศร้าที่เก็บไปคิดอยู่บ้าง
เนี่ย
มาว่ะ
มาแล้วก็ TikTok นะฮะ จะขึ้นมาฮะ
อย่าลืมติดต่อติ๊กติ๊กนะครับ
ติดตาม TikTok แล้วก็อย่าลืมติดตามติ๊กติ๊กนะฮะ
เนี่ยน้องเบาหวานขึ้นแล้วเนี่ย
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้า